สวัสดีครับเกาะติดคนเสื้อแดงแกะรอยกระบวนการล้มเจ้าในวันนี้นะครับเราจะไปตรวจสอบนะครับกรณีที่มีการแฮ็กข้อมูลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งล่าสุดนะครับกระทรวง ไอ ซี ที นะครับก็มีท่าทีที่ขึงขังและก็เอาจริงเอาจังเป็นอย่างมากนะครับอย่างวันนี้นะครับนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ไอ ซี ที ก็ประกาศนะครับว่าอีกสองวันต่อจากนี้คาดว่าจะได้ตัวผู้กระทำผิดมารับโทษทางกฎหมายอย่างแน่นอนแน่นอนครับว่าการเอาจริงเอาจังของ ไอ ซี ที ก็มีคำถามย้อนกลับมานะครับว่าแล้วพวกที่ทำความผิดกระบวนการเว็บไซต์หมิ่นสถาบันต่างๆเมื่อไหร่ ไอ ซี ที นะครับจะมีวิธีการเอาผิดกับคนเหล่านี้รวดเร็วเหมือนกับกรณีแฮ็กข้อมูลของนายกรัฐมนตรีติดตามรับชมจากรายงานพิเศษชิ้นนี้นะครับ
กระทรวง ไอ ซี ที ก็ประสานงานไปยังผู้ใช้บริการในต่างประเทศนะครับเพื่อขอความร่วมมือในหลักสากล การกระทำแบบนี้อย่างที่ผมได้กราบเรียนเกิดขึ้นได้เสมอครับให้ ผู้ให้บริการก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลที่จำเป็นนะครับเพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่นั้นสามารถที่จะได้นำไปสืบสวนต่อเพื่อจะจับกระทำจะจับคนกระทำความผิดให้ได้นะครับ การที่วันนี้กระทรวง ไอ ซี ที ได้เรียนผ่านทางสื่อมวลชนว่าเราได้รับเบาะแส ของคนร้ายนะครับแต่การที่เรายังไม่ระบุตัวตนผู้กระทำความผิดในขณะนี้เนี่ยก็คงเหมือนกับการประกอบอาชญากรรมทั่วไปครับเราจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้แน่นหนาเพื่อให้การดำเนินการของเรานั้นไม่เกิดความผิดพลาดหรือไปไปจับคนที่ผิดตัวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องรอบคอบและรัดกุมครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นในการสืบก่อนนะคะนะคะแล้วก็ดูข้อมูลข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอน ตอนนี้รู้ตัวยัง
อะไรนะคะ
เห็นว่ายังเข้าไม่ได้
ใช่ค่ะก็ขออนุญาตปิดชั่วคราวก่อนจนกว่าเราจะทราบสถานะว่ารายละเอียดเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวคงจะเปิดให้อยู่แล้วค่ะ
จะเปิดใหม่ไหมคะ
คงขอประเมินดูก่อนนะคะว่าที่ผ่านมานั้น ทำอะไรไปบ้างนะคะแฮกไปแค่ไหนแล้วข้อมูลแค่ไหนแล้วนะคะ
พอจะรู้เบาะแสหรือยังอะคะ
ก็วันนี้จากที่รับรายงานมาก็คือทราบเบาะแสแล้วค่ะแต่คงต้องขออนุญาตว่ายังไม่ไม่เปิดเผยข้อมูลเพราะว่าให้ขอให้เจ้าหน้าที่ทำงานจนเรียบร้อยก่อนนะคะคงจะมีการชี้แจง
เขามีวัตถุประสงค์ ที่ว่าเขา
ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะค่ะ
ที่ว่าเขาทำเพราะอะไรอะคะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเพราะว่าทั้งหมดนี้จริงๆการการเข้ามาทำนี้ก็ถือว่าเป็นการล่วงสิทธิส่วนบุคคลนะคะ
นายกมองว่าเป็นกระบวนการในเรื่องของการต้องต้องล้มล้างรัฐบาลตรงนี้ฮะมองตรงจุดนี้นะเพราะว่าพรรคเพื่อไทยบอกว่ามีเก้าบันไดเก้าขั้นในเรื่องของการต้องล้มรัฐบาล
เขาต้องการ discredit
ก็ขอให้ข้อมูลทุกอย่างมันปรากฏก่อนดีกว่านะคะก็ค่อยๆให้ข้อมูลกัน
ทางรัฐมนตรีทางรัฐมนตรี ไอ ซี ที ได้รายงานไหมคะว่าคือผู้คนที่ทำเนี่ยอยู่ในเมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศอะ
ยังยังเลยค่ะเดี๋ยวให้ท่านรัฐมนตรีชี้แจงดีกว่าช่วงบ่ายนะคะเขากำลังทำงานอยู่ค่ะค่ะ
ที่เจาะข้อมูล
แอคชั่นให้เห็นภาพเอาจริงเอาจังกับการไล่ล่าขบวนการแฮกเกอร์ทวิตเตอร์นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีแต่เมื่อเทียบกับปัญหาหมิ่นสถาบันที่เกิดขึ้นในเว็บไซต์คนเสื้อแดงซึ่งยังคงท้าทายอำนาจรัฐอย่างเปิดเผยไม่จบไม่สิ้นปุถุชนทั่วไปก็คงพอมองเห็นมาตรฐานการทำงานของกระทรวง ไอ ซี ที เหตุผลสำคัญของความเหิมเกริมคุกคามเบื้องสูงก็คือการปล่อยให้ระดับหัวขบวนการล้มเจ้ายังคงลอยนวลโดยไม่มีมาตรการหนึ่งมาตรการใดในการดำเนินการอย่างเฉียบขาดมิหนำซ้ำภาครัฐก็มีทีท่าจะตอบสนองความเห็นของคอปในการปล่อยบุคคลที่กระทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างใจจดใจจ่อเพื่อเอาใจคนเสื้อแดงไม่นับรวมการไม่แสดงจุดยืนใดๆต่อความขัดแย้งในเชิงความเห็นต่อข้อเรียกร้องของคณะนิติราษฎร์ทั้งที่ใช่หรือไม่ที่รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ประกาศจะไม่แก้ไขหรือยกเลิกกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือการดำเนินการทางกฎหมายใดๆเพื่อช่วยเหลือคนเพียงคนเดียวซึ่งก็ด้วยความไม่ประสาของรัฐบาลในเรื่องดังกล่าวก็ยิ่งดูเหมือนจะทำให้เชื้อร้ายที่แฝงตัวอยู่ในหมู่คนเสื้อแดงเพื่อดำเนินการโค่นล้มสถาบันสามารถฟูมฟักตัวเองได้อย่างมั่นคงและสามารถแพร่กระจายความคิดไปได้อย่างอิสระมากขึ้นและนี่ก็เป็นผลจากการตรวจสอบที่สำนักข่าวทีนิวพบว่าพันธุกรรมล้มเจ้ามีการกระจายตัวในระดับที่กระทรวง ไอ ซี ที ควรจะได้ดำเนินการให้มีความเป็นรูปธรรมและแจ้งผลความคืบหน้าเป็นระยะระยะต่อสาธารณชนเหมือนกับกรณีการตรวจสอบการแฮกเกอร์ทวิตเตอร์นางสาวยิ่งลักษณ์โดยเว็บไซต์แดงแห่งหนึ่งมีการโพสต์ถึงโครงข่ายการจัดตั้งมวลชนเพื่อต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยใน เฟซบุ๊ก ซึ่งมีการเชื่อมโยงกันถึง ยี่สิบสาม กลุ่มประกอบด้วยอาทิเช่นกลุ่มการเคลื่อนไหวอิสระ กลุ่มช่างภาพวิดีโอ กลุ่มซีดีความรู้ตาสว่าง กลุ่มนักกฎหมาย กลุ่มนักศึกษา กลุ่มผู้ชำนาญคอมพิวเตอร์ และกลุ่มผู้สนับสนุนเงินทุนเป็นต้นจะว่าไปแล้วถ้าการเคลื่อนไหวดังกล่าวเป็นไปในลักษณะถูกกฎหมายก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาตามวิถีทางประชาธิปไตยแต่จากการพิจารณาเป้าหมายของเครือข่ายดังกล่าวถือว่ามีแนวโน้มที่กระทรวง ไอ ซี ที ควรจะใช้เวลาในการตรวจสอบบ้างก็น่าจะทำให้เกิดความสบายใจต่อประชาชนผู้จงรักภักดีไม่มากก็น้อยเหตุผลก็เพราะเป้าหมายของเครือข่าย เฟซบุ๊ก เพื่อการต่อสู้ประชาธิปไตยมีการระบุในสามข้อว่า เป็นการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่ไม่ใช่การเลือกตั้งแต่เป็นการอภิวัตประชาธิปไตยต่อเนื่องจาก ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งมีรายละเอียดโดยสังเขปดังนี้ ต้องเรียกร้องประชาธิปไตยที่ถูกแย่งชิงไปกลับคืนมาได้แก่การลงนามร่วมของคณะรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายในเรื่องพระราชกรณียกิจทุกประการมิฉะนั้นจะเป็นโมฆะมาตรานี้ได้ถูกตัดทิ้งไปในรัฐธรรมนูญ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า และยกเลิกคณะองคมนตรีที่ได้เริ่มมาจากการยึดอำนาจในเดือนพฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จากนั้นให้กลับไปให้ฝ่ายประชาชนได้แก่ ประมุขฝ่ายบริหาร นิติบัญญัติ และตุลาการที่มีที่มาจากประชาชนเป็นผู้ถวายคำปรึกษาแทน ขณะที่ในข้อ เจ็ด ที่กำหนดเป็นเป้าหมายของเครือข่าย เขียนไว้อย่างนี้คำว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขคือประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยทั้งสามจริง และพระราชอำนาจต้องถูกจำกัดไว้เหมือนกับประเทศในระบอบเดียวกันอื่นๆ เช่นสวีเดน ญี่ปุ่น เป็นต้น ส่วนข้อสุดท้ายมีการกำหนดเป้าหมาย ถึงขนาดกำหนดเป็นปริมาณมวลชน ที่สำนักข่าวทีนิวเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ ถ้ารัฐบาลและกระทรวง ไอ ซี ที ไม่จริงจังกับเรื่องเหล่านี้ เหมือนคำพูดที่ประกาศไว้เป็นนโยบายหนึ่งข้อที่ต้องปฏิบัติ ในอียิปต์ พนักงาน Google ตั้ง เฟซบุ๊ก ขึ้นต่อสู้ มีเพื่อนเข้าร่วม หนึ่งแสนสามหมื่น คน ประสบชัยชนะ ในไทย กรณีเด็กขับรถไม่มีใบขับขี่เรื่องเดียว มีคนเข้าร่วม สามแสน คน ใน เฟซบุ๊ก ประชาธิปไตย ขอเพื่อนเพียงเท่ากรณีนี้คือ สามแสน คน ก็นับว่าเป็นการขับเคลื่อนที่ทรงพลังและรวดเร็วอย่างยิ่ง เมื่อเชื่อมกับกลุ่มอื่นๆ เช่นมวลชนจากวิทยุชุมชน หรือกลุ่มเสื้อแดงอื่นๆ ที่มีคนนำคอมพิวเตอร์มาติดต่อ
จากท่าทีของ ไอ ซี ที นะครับต่อการไล่ล่าผู้กระทำความผิดแฮ็กข้อมูลของนายกรัฐมนตรีนะครับเราก็หวังใจแหละครับว่ากรณีของเว็บไซต์หมิ่นสถาบันต่างๆ ไอ ซี ที ก็จะมีวิธีการเอาจริงเอาจังแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ
ช่วงต่อไป จัดหนัก จัดเต็ม จัดตั้ง กลางแผนปฏิบัติการธิดานปชนำคนเสื้อแดงปฏิวัติประชาธิปไตย